สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับ Ghost of Tsushima เช่นเคยนะครับผม เราก็รอพี่โลนคนนี้โดดลงมาก่อนนะครับ เขาไม่ยอมโดดแล้วผม ทำไมอ่ะอารมณ์มันเย็น นักรบปีศาจแห่งยาริกาวะ
ああ、そうだ。氏政様の館で姉さんが話したいって。
ข้าเกือบลืมไปเสียสนิทเลยอยู่นะอยู่ในหอ
よし、ここで。
บอกว่าอยากให้ท่านไปพบ ขอบใจนะทากะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปคุยกับ ยูนะนะครับผม
起きておったか。
เจ้าก็ยังตื่นอยู่หรือ
百姓だけで
พวกมันฆ่าล้างทัพซามูไรไปแล้ว
侍が負けた相手に勝てる。
คนที่เคยแต่เพาะปลูก แค่หยิบมือจะทำอะไรได้
すぐにわかる。
เราต้องลองดู ตอนนี้เราก็ต้องมาช่วยเมืองยาริกาวะนะครับ ที่
あんたも酔った方がいい。
ลุงของเรานะเคยปราบกบฏยาริกาวะไปนั่นเอง อยู่นั่นก็มาชวนดื่มกันนะครับ เป็นการยอมใจก่อนที่จะไปรบนั่นเองครับผม แม่มันน่า น่าอร่อยจริงเลยครับ สาเกนะครับผม สาเกญี่ปุ่น วันเวลาก็ผ่านไป โอ้โห หลายขวด
ケンジのやつ、その日はわらじ一足で過ごしたんだ。
โอ้โห กินกันจนมืดค่ำ
ひどい味だ。
母親のお気に入り、浴びるように飲んで。
แม่ของข้าชอบนะ ดื่มไปน้ำเลย
酒が切れると怒ってね。わめくんだ。
ขี้เมาทั้งตระกูลครับ
私の茶はどこだって。
<laughs>
それは苦労したな。
ฟังดูเป็นคนที่เอาใจยากนะ แน่นอนอยู่แล้วแหละ
タカがむっつの時腕を折られてさ、
นางทำแขน ทากะหักตอนเขาหกขวบ
あの子を連れて
ข้าเลยพาเขาหนี
足がちぎれるくらい走った。
ไปให้ไกลที่สุด เท่าที่นางจะ ไปหาเจอ
しばらくしてから知ったけど、
เดือนต่อมาเราก็ได้ข่าวว่ามีคนพบศพนาง
のたれ死んだって。
ในหมู่บ้าน
姉として立派な行いだ。
กินแม่งตาเหลือกเลย เจ้าก็อาหารนักที่ปกป้องน้องชายของเจ้า
時として
บางครั้ง
逃げることが
ทางออกเดียว
何よりも勝るとだ。
ก็คือละทิ้งทุกอย่างที่รู้จักแล้วจากไป บางทีปัญหาก็ไม่ให้เราแก้ไขครับ และแค่เราถอยออกมาจากปัญหาก็ อาจจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็เป็นไปได้ครับผม ดื่มครับ ดื่มให้กับ สิ่งที่ผ่านมานั่นเอง ดนตรีก็บิวเหลือเกิน
ユナ、
เฮ้ยมีเสียงระเบิดฮะ
ジェン、大変だ。
急ぐぞ。
มันบุกแล้วครับผมไป ไหวไหมเนี่ยเมาด้วยเอา
何があろうと逃げたりしないよ。
โอ้ยสบายสบายครับ ถ้าเป็นเกมอื่นจะมีแบบฉากเมาอะไรอย่างนี้อันนี้แบบวิ่งปกติเลย
行くぞ。どこにおる。
いやね。
ไปที่ประตูครับผม
クロード様だ。
ไป
タカ、
นักรบปีศาจช่วยเราด้วย
戦えぬ者を集め館に入れ。
คนที่สู้ไม่ได้ให้เข้าไปในหอซะ จริงๆขนาดนี้ต้องต้องสู้จริงป่ะไม่
門が破られる。
ไม่ควรจะหนีนะน่าจะช่วยกันสู้
一生懸命だ。
แต่ท้อถอยต้านไว้
町に入った猛虎は一人として生かしておくな。
มันบุกมันเอาอะไรมาพังไม่รู้ระเบิดไฟไปกินนะ
敵を通すな。
ระเบิดไฟไปกิน แหมบุกมาเลยนะบุกมาเลยนะ ผมก็ไปเรียนท่านี้มาครับอะไรนะ นักรบปีศาจอ่ะเอ้ยท่าไอ้ ไอ้ดาบเลยดาบเดียวอ่ะเนี่ยดาบเดียวสะพายแล่ง ฟันแล้วเกาะแตกครับกาดไม่ได้ ไม่ยังรอ ยังรอบอกเลยว่าหล่อมาก นี่ สวรรค์ลงทันหรือเปล่าจำจำชื่อไม่ได้นะถ้าเออ ไอตัวเหลืองนี่มันถึกนะเนี่ยเนี่ย ต้องหลบดีๆนะตายหลายรอบไอ้เหลืองๆเนี่ย โอเคหมดครับ อ้าวฟันเบ้าอีก ตามเก็บพวกที่ อ่าฟันข้างหลังครับวิถีซามูไร
他の門にも。
บุกมาอีกประตูก็ต้อนรับสิครับ พลธนูพลธนู นูเจอธนูครับ อันนี้วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วโอ้ไฟไฟไหม้ ไฟไหม้ครับไฟไหม้ ไฟไหม้ อืม ตีกลับไปเร็ว อ๋อเรามีพวกด้วยพวกเราเป็นซามูไร ถือเกาะ มันมาแล้วมันมาแล้ว
町に向かってる。
สู้มัน แต่มันเข้ามาครับ เป็น Tower Defender ครับผม อือหือ ไอตัวใหญ่นี่มันน่าจะเลือดเยอะเวลาแทงทีมันตายยาก เห็นระเบิดควันนะ นี่ เสียบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เยอะจริงเยอะจริง เดี๋ยวตั้งหลักก่อน <laughs> เยอะเยอะ ใจเย็นใจเย็น อืมประมาทไม่ได้เลยนะเกือบตายเมื่อกี้ ระเบิดไปกิน เอ้ยโอ้โหมัน เก่งจังวะ จะตายแล้วผม กาดดีตัวนี้ตัวนี้กาดดี เออ เหลือตัวเดียวปะ หมดยัง ยังไม่หมดครับ เคลียร์ เรียบร้อยครับ แหมวิ่งหนีด้วยโอ้กลัว
猛虎が引いてく。
พวกมันถอยกลับไปแล้ว
これしきの戦いで引くとは
เราสร้างความเสียหายให้พวกมันได้น้อยนิดพวกมันคิดอะไรอยู่
魂胆は何だ。
釣り出すつもり。
กันแน่ อ๋อมันมีเครื่องยิงลูกระเบิดครับ
できる限り敵を遠ざけ館に逃げろ。俺は投石機を破壊する。
私も行くよ。
ならん、タカを見ていろ。
จินก็จะไปจัดการนะครับผม อุ้ยอุ้ย คิวพระเอกครับอ๋อสเตล
まずは敵陣をすり抜け、投石機を壊さねば。
ต้องบุกผ่านแนวข้าศึกของมองโก อ๋อจริงๆจะสู้ก็ได้นะแต่ว่าไปดีกว่าครับเราไปทำภารกิจ ต้องไปพังเครื่องยิงลูกระเบิดครับ ต้องไม่ลืมที่จะเก็บของนะครับผม ให้กระดิ่งมาครับกระดิ่ง อะไร เฮยูเฮยูอะไร ก็เสียงมันต้องเป็นภาษาญี่ปุ่นปะทำไมมันเป็นเสียงภาษาอังกฤษวะ ทีนี้มีหนึ่งหน่วยครับ ยิงสนใจแต่ข้างในกันน่ะดูไม่ไม่สนข้างนอก เราก็บุกสบายครับตรงนี้ เฮยูอะไร ไปครับผม เฮ้ยอะไรเอ้า โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น ตีตัวธนูนะ ทีบ นี่กระบวนท่าศิลาครับ ไอ้ศิลานั้นมันจะต้องเป็นพวก เอ่อนักดาบใช่ป่ะอันนี้กระบวนท่าวายุป่ะ แม่
火をつけねばな。
ใจเย็นครับเยอะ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 เดี๋ยวแอบก่อน แอบก่อนฮะหาอาวุธกัน ระเบิดเกาะติดครับเอาไปแดก เอาไปแดก โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ เก็บให้หมดครับ อย่าเออ แม่มันลุมดีเหลือเกิน กลัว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  การเผาให้เรียบร้อยครับผม
まず一つ。
เสร็จไปหนึ่งอีกหนึ่งอันหนึ่งครับ อุ้ยไฟไหม้ จัดการตัวนี้ก่อนเลยครับแม่ บังอาจ อุ้ย ถึงกับลอยอะอุ้ย เกือบตาย โดนไปเมื่อกี้น่าจะไม่ไม่รอดครับ เพลงดาวมันดีจริงๆนะครับ เกิดการเรียนรู้ครับ โดโซะครับ หิวขนมโดโซะ เรียบร้อยครับลงไปกอง มีการเผาอีกเครื่องหนึ่งครับ เผาเรียบร้อยครับผม ทำไมมันไม่มีฉากตอนจุดไฟวะ
壁が抜かれた。
พวกมันตีฝ่ากำแพงไปได้แล้วต้องรีบไปช่วยครับชาวเมืองกำลังตกอยู่ในความยากลำบากครับ ไป มีที่เกาะด้วยสบายครับตรงนี้แฟบ เตลเตลอุ้ยอ๋ออ๋อ แม่งบักเด็ก เอาไป ไปเร็ว มันไม่เห็นครับมันไม่เห็นหันหลังอยู่ครับรังแกคนอยู่ตายรังแกคนได้ไงเนี่ย รังแกคนอยู่รังแกคนอยู่ เสียบ ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นมีอีกหนึ่งหน่วยครับต้องไปช่วยชาวบ้านก่อน ยังเรายังไม่ไปนะครับเราต้องไปช่วยชาวบ้านก่อนนะ เราเป็นวีรบุรุษครับ อยู่กันอยู่กันเยอะอยู่กันเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องแบบต่อเนื่องครับ ฟันหนึ่งแล้วก็ฟันสอง แล้วก็ฟันสามครับ อืมเรียบร้อย จบอย่างรวดเร็ว โอ้ใจโอ้โหตกใจหมดเลยครับโอ้ชาวบ้านแม่งเดินมาชิดเลยไป ระเบิดครับระเบิด ปุ้ม ถึงก็แตกแถวครับเอามึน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 เหรอมึนเหรอ มึนเหรอครับผม เก็บเรียบครับ ไปครับเราต้องไปช่วยชาวบ้านฮะ เป็นไงบ้าง
いかん。あれは百虎長のテムゲ。館のそばにおるぞ。
โคตรเยอะ เตมูแกครับเจอกองแม่ทัพแล้วครับ เดี๋ยวลิกาวะจะลุกเป็นไฟ เตมูแกครับ พูดอะไรก็ไม่รู้ครับพูดเป็นภาษามองโก พูดระเบิดนั่นแหละอ๋อไอ้นี่ตัว ไอ้คบเพลิงนี้เล่นยากครับมาตายละ โอเคเราก็ต้อง มึงรังแกชาวบ้านเหรอโอ้โหมึงบังอาจ ช่วยชาวบ้านก่อนครับแม่ง รังแกชาวบ้านได้ไงวะ เอ้ยหลบได้โอ้โหโคตรเท่ คือเราเรียน skill มานะครับถ้าหลบได้ในจังหวะที่ศัตรูโจมตีเราจะเป็น จะ slow ให้เราแป๊บหนึ่งฮะแล้วเราก็โจมตีกลับไปได้ อุ้ยโอ้โหมึงยิงคนต่อหน้ากู มึงเดี๋ยวมึงเจอไอโดโซเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แม่ง ฆ่าชาวบ้าน มึง คนที่มีทางสู้นี่มันเก่งจริง มานี่มึงนี่โอ้โห มานี่มานี่ ไม่ต้องโดโซเลยมึงตาย ชี้ต่อหน้าต่อตาเลยครับแม่ เจ๊โดนธนูไฟด้วยตะกี้ เอ้ย ตายซะ เรียบร้อยครับเราไปเก็บหัวหน้ามันฮะ เตมูแก โอ้โหกำลังเชือดคน
テムゲ、かかってこい。
เตมูแกมาสู้กับข้าสิ นักรบปีศาจ
己の首で
โคตุนจะตบรางวัลให้ข้าเมื่อข้าได้หัวเจ้า โคตรเท่อยากได้ชุดมันว่ะ ใส่เต็มยศเลยนะกลัวแล้วสิ เกาะแม่ง <laughs> ปิดหัวด้วย
我が名は酒井仁。
ข้าคือจินซาไค
この島を荒らす夷狄に天誅を与える者。
ข้าได้สังหาร พวกเจ้ามาแล้วทั่วทั้งเกาะ
地で畑を潤せ。
เลือดพวกเจ้าจะอาบย้อมเกาะแห่งนี้โอ้โหมันเล่นไฟครับมันเล่นไฟ ต้องดูเชิงมันก่อนฮะโอ้โหมันเล่นไฟครับหนึ่งสองหนึ่งสอง หืมหืมจุดไฟหนึ่งสองอุ้ยโดนโดนหลบไว้ทน คุณต้องใช้ท่านี้ครับ
黙れテムゲ。己が得るのは六文銭だ。
ระวังหน่อยเตมูแก ตายแล้วจะไม่ได้รับรางวัลจากโคตุนขาไม่ได้นะ แค่เอิญน่ะจะมีโอกาสครั้งที่สองเราเนี่ย นี่มันฟันไปสี่ห้าครั้งแล้วโถ ต้องจับจังหวะดีๆครับมันมีไฟด้วยนี่ไงนี่ไงกาดได้กาดได้ แต่ต้องหลบนะมัน เสียวโดนโดนโดนไม่คุ้ม หนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสอง ปุ๊บ หนึ่งสอง เปลี่ยนท่าอยู่ครับ เนี่ยถ้าหลบแป๊บหนึ่งมันต้องสวนเลยไง จะมีเวลาเสี้ยววิสวนได้เลย หลบปุ๊บ กาแตกแล้วเสร็จกู
すぐに対馬を去れば
ไปจากซูชิมะเสีย
情けをかけてやる。
แล้วเจ้าจะได้รับความเมตตาจากข้า อันนี้ไม่ยอมครับมันบอกว่าจะลุกเป็นไฟครับแหมมึงเอาไฟมาด้วยก็พูดได้สิ เลือดหมดแล้วครับเดี๋ยวต้องใจเย็นๆครับหนึ่งสองสามอ๋อมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนแพทเทิร์นการโจมตีหนึ่งสองสาม อู้ต้องอ่านให้ออกฮะอ่านให้ออก หลบ จะตายแล้วโดนทีเดียวน่าจะไม่รอดฮะ ท่าเยอะมันท่าเยอะ คือโลภมากไม่ได้ <laughs> ตีเป็นชุดไม่ได้นะโลภมากแล้วตายทุบหนึ่งสอง เนี่ยมันรอสวนยิงด้วยเนี่ย ยึกยักยักหลอกก่อนฮะอืม นี่เป็นทางของเราแล้วครับ
大勢を切り刻んだと誇っておったな。
เจ้าเข็นฆ่าผู้คนมากมาย
それもここまで。
แต่นี่คือที่ตายของเจ้า เรียกชื่อเราครับ หลบก่อนนะต้องใช้สมาธิอย่างเยอะเลยครับตอนนี้หลบแป๊บ โดนเป็นชุดหนึ่งนี้จะไม่รอดนะ อันนี้ผมไปเปลี่ยนเป็นกดสามเหลี่ยมนะจะทำลายกาดมันเดี๋ยวขีดเดียวกู ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไอ้กาดแตกครับ กาดแตกโอ้โหรอด ชนะพอดีครับเกือบตาย เริ่มกลัวแล้วครับ คนนี้มันกลัวแล้วครับ เสียบข้างหลังแม่งเลย <coughs> คอหายไปเลยครับ ได้ท่ามาใหม่ครับสังหารโหดแม่ทัพจะได้กระบวนท่านรกปีศาจ
蒙古ども、
คุณลูกหลาน
よく見ておけ。
จงดูแม่ทัพของเจ้าหนีไปซะ
ここが墓場だ。
ไม่อย่างนั้นพวกเจ้าต้องประสบชะตากรรมเดียวกัน โอ้โหโคตรเท่ โอ้โหไม่ยืนให้ฟันด้วยว่ะมันมันไม่มันไม่ตอบ ไม่โต้ตอบ
槍川の衆よ、一人として猛虎を生きて返すな。
ชาว ยาริกาวะออกล่ามังโกอย่าให้มันเหลือรอดฆ่าพวกมันให้หมด ถึงเวลา
逃してないぞ。
ฆ่ามันครับ
情け無用。
ไม่ต้องปราณีมันฆ่าเราครับใช่กีมันฆ่าผู้หญิงด้วย ฆ่าศัตรูจำนวนมากเพื่อปลดล็อก ท่านักรบปีศาจนะครับ ไปอ๋อหนึ่งตัวหนึ่งแต้มหนึ่งตัวหนึ่งแต้ม หนึ่งตัวหนึ่งหนึ่งแต้ม ไหนเอาเอาเอาฟันเบ้าเอาเอา หนึ่งตัวหนึ่งแต้ม ได้อีกแล้วครับ โหกลัวกันหมดแล้ว <laughs> กลัว โคตรแบบกลัวเราหมดเลยอะไม่สู้แล้วอะ
押し返すのだ。
ตามมัน ไม่มีปานีครับตายเอา โอ้โหตายหมด เพลงโคตรมันบอกเลยครับ ชัยชนะครับ แต่ว่าก็สูญเสียไป โอ้เยอะนะครับคนตายเป็นเบื่อเลย ทากะรอดเฉย
姉さん。
ไปอยู่ไหนมาวะเนี่ย พี่อยู่นะ มีอะไรจะคุยกัน
町は守った。
เราร่วมกอบกู้เมืองของเจ้าแล้วทีนี้เราช่วยกัน
次は志村殿に加勢し対馬を守ろう。
ท่านชิมุระกอบกู้เกาะเรา
私らは侍じゃない。
พวกเราไม่ใช่ทหารนะ
誰が蒙古を退けた。
ใครกันที่ฆ่าพวกมองโก เงียบไปหมดเลย
あの兵器に立ち向かったのは、
ใครกันที่ยืนหยัดท่ามกลางวงล้อม
槍川を守ったのは誰だ。
ใครกันที่กอบกู้ยาริกะละวะไว้ได้
俺たちだ。
พวกเราทุกคน ใช่พวกเราทุกคนครับผมช่วยกัน
あんたたち黙って、猛虎の好きにさせる気かい。
จะรออยู่ ที่นี่ให้พวกมองโก ทำแบบเดิมงั้นเหรอ
たとえ侍でなくとも
เจ้าว่าพวกเจ้าไม่ใช่ทหาร
お主らは戦える。
แต่ข้าเห็นแล้วพวกเจ้าเป็นนักรบ
我らで夷狄を打ち払い
เรายอมเราย่อมโค่นผู้รุกรานและกอบกู้เกาะเราได้
故郷を救おう。お主らも立ち上がれ。
เพียงแต่เราต้องยืนหยัดด้วยกัน อย่าปลุกใจชาวบ้านครับ คนคำนับหมดเลยครับ นี่ครับผู้นำที่แท้จริงครับจิน สุดยอดครับพานี้โคตรสนุกนักรบปีศาจแห่งยาริกาวะ โคตรมันเลยครับบอกเลยครับตอนนี้มันสุดๆใครไม่ดูนี่แบบเสียใจครับ เข้มข้น ถ้ามันทำ quest เข้มข้นอย่างนี้ทุกอันมันก็สนุกดีนะ ที่ปราสาทชิมุระนะครับผม
お前の友が我が名将。
สหายเจ้าโค่นหนึ่งในแม่ทัพที่มีฝีมือที่สุดของข้าลงได้
兵はあやつを不死身だと言い
ไพร่พลเริ่มจะเชื่อแล้วว่าเขาอยู่ยงคงกระพัน
お前が正してこい。
เจ้าต้องพิสูจน์ว่าพวกมันคิดผิด
ジンの首を取った褒美なんてもらえるかよ。
ข้าไม่สนรางวัลค่าหัวของจินหรอก
大事な菅笠衆のことはもう良いの。
เจ้าเลิกสนสมาชิกบอกฟางที่ภักดีต่อเจ้าแล้วหรือ
ジンは対馬一腕が立つ。
จินเป็นนักดาบที่เก่งที่สุดบนเกาะ
俺の仲間では殺せん。
ลูกน้องของข้าไม่ไหวหรอก
敵を滅ぼす手は
การกำจัดศัตรูนั้นทำได้หลายวิธี
いくらでもある。頭を使え。
จงหาทางอื่นเสีย เนี่ยแม่งเข้าร่วมกับ
あいつを
โคตุนคาอย่างเต็มรูปแบบครับ
殺さない手もあるだろう。
วางแผนอะไรชั่วร้ายเลยไอ้สองหน่อนี่ครับ ผ่านแล้วครับผม แล้วก็ได้ skill มานะครับ กระบวนท่านักรบปีศาจ ท่าเมื่อกี้รุนแรงมากครับผม ก็ลากันไปก่อนนะครับสำหรับ
これで槍川も加わる。
เพื่อนๆทุกคนนะครับผม
だが叔父上の城を取り戻すのはまだ足りん。
ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe พูดคุยกันได้นะครับ ไม่ค่อยมีใครมาคอมเมนต์เลยนะครับผม บ๊ายบายนะครับทุกคน สวัสดีครับ